ห้า เหตุผลที่ต้องใช้ ไอโฟน สิบห้า ทำไมต้อง ไอโฟน สิบห้า มาดูเหตุผลกันค่ะ หนึ่ง ไม่ต้องใช้สาย Lightning สามารถใช้สายชาร์จ Type C ได้เลยค่ะ สำหรับใครที่ย้ายค่ายมาจาก Android สามารถใช้สายร่วมกับของเก่าได้เลยค่ะ สอง แบตเตอรี่รุ่นนี้ถือว่าอึดกว่ารุ่นธรรมดาทุกรุ่นที่ผ่านมา ถ้าเทียบกับ iPhone สิบสอง สิบสาม สิบสี่ ไอโฟน สิบห้า แบตเตอรี่อยู่ได้ทั้งวันค่ะ สาม เป็นรุ่นแรกที่เป็นสีแบบด้าน ซึ่งข้อดีเลยเวลาที่จับค่ะ รอยนิ้วมือจะเกิดขึ้นได้ยากกว่าแบบเงา อันนี้เป็นความเห็นส่วนตัวของเล็กนะคะ แล้วคนอื่นล่ะคะ คิดยังไง สี่ เป็นรุ่นที่มี สอง กล้องก็จริง แต่สเปคกล้องเทียบเท่ากับ Pro Max รุ่นก่อนๆค่ะ ถ้าใครคิดจะซื้อ ไอโฟน สิบสาม Pro Max เล็กแนะนำให้ซื้อเป็น ไอโฟน สิบห้า ดีกว่าค่ะ ห้า Dynamic Island ถ้าถามว่าข้อดีคืออะไร Dynamic Island มีส่วนช่วยกับ Face ไอ ดี ค่ะ ทำให้สแกนหน้าได้ง่ายและไวขึ้น แถมเป็นกิมมิคเล็กๆ ในการใช้งานอีกด้วยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ห้า เหตุผลที่ต้องใช้ ไอโฟน สิบห้า ถ้าใครเห็นด้วย คอมเมนต์มาได้เลยค่ะ ส่วนถ้าใครอยากรู้ ห้า เหตุผลของรุ่นอื่นๆ กดติดตาม ufriend ไว้เลยนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าเรามีมาบอกกันค่ะ และถ้าใครสนใจ ไอโฟน สิบห้า ที่ ufriend มีให้ผ่อนนะคะ ผ่อนเริ่ม หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท และผ่อนได้นานสูงสุด สิบสอง เดือนค่ะ เครื่องมือหนึ่ง ประกันศูนย์แท้ หนึ่ง ปี แถมยังมีบริการหลังการขายดีๆ อีกด้วยนะคะ จาก ufriend สนใจใช้บริการอะไรกับทาง ufriend อย่าลืมทักแชทมาหาเราก่อนนะคะ จิ้มลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้เลย